เราจะตั้งค่า Energy Mode Save กันนะครับ ของเครื่อง Xerox เจ็ดแปดห้าห้า นะครับ ก็เข้าตรงนี้ก่อนนะครับปึ๊บ A D M I N Next แล้วก็หนึ่งสี่ตัวนะครับ อ่า แล้วก็เข้าตรง Machine นะครับ ตรงนี้ กดคำว่า Tool นะครับ กดเลือก General นะครับ อ่า แล้วก็เข้าไปที่ Energy Saver นะครับ แล้วก็เข้ามาตั้งค่า คือ Low Power นะครับ ตั้งไว้สองนาที ส่วน Sleep นี้ให้เครื่องหลับ สามสิบ นาทีนะครับ หรือจะตั้ง สิบ หรือ ยี่สิบ นาทีก็ได้ แล้วแต่เราจะเลือก โอเค เรียบร้อย ไม่มีอะไรครับ เรียบร้อย กดออก ล็อก โอเค จบคลิปแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ